สวัสดี วัน เสาร์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้อากาศพอเปิดหน่อยครับ มาฉีดอาหารพืช และก็จุลธาตุของคุณโรจน์เขาชะเมานะครับ ผมบวกคิดแท็กไปด้วยเป็น เป็นแมกนีเซียมซัลเฟตทางใบช่วยเติมคลอโรฟิล เพิ่มความเขียวเข้ม ให้กับใบนะครับ อันนี้ใบผมมีมี ทุกระยะเลยเพราะเป็นเป็นทุเรียนเล็กอายุสองปี มีทั้งเพิ่งแตก แตกแล้วกลางแล้ว แล้วก็ใบตันก็มีหมดนะครับ แล้วก็บวกสารป้องกันเชื้อรา ออกซิสโตบินเข้าไปด้วยนะครับ วันนี้เรามาเติมอาหารกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ห้าโมงเย็น คุณโรจน์เขาชะเมาจะมา บรรยาย การลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตทุเรียน ที่ร้านสุณิษาการเกษตรนะครับ ขอเชิญสมาชิกหรือเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับมาร่วมฟัง บรรยายการแนะนำ การลดต้นทุน จากคุณโรจน์เขาชะเมา กันได้เลยนะครับ วันนี้อากาศพอได้นะครับอากาศพอได้ ก็ฟ้าปิดหน่อยแต่ก็พอมีแสงครับ ให้พืชได้เปิดปากใบบ้าง เดี๋ยวจะทำการฉีดพ่นนะครับ สวัสดีครับ